เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมช่อง Ninmee ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็อยู่กันในเกม Ginkgo นะครับผมซึ่งเป็นเกมผีสัญชาติญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งเกมนี้ผมก็ได้เล่นมาอย่างชำนาญแล้วนะครับผมจะเรียกว่าให้ผม speedrun ก็ทำได้อย่างง่ายดายนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับผมเพราะว่าผมจะทำให้มันไม่น่ากลัวเองไปเริ่มเกมกันเลยแล้วกันโอเคผมจะพยายามเล่นให้ไวที่สุดนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคลิปเนาะปึ๊บโอเคแล้วก็ต้องขออภัยที่ผมหายไปหลายวันด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมแบบติดภารกิจเยอะจริงๆนะครับผม โอเคเรามา take care แล้วก็โฟกัสอยู่ที่เกมกันเลยแล้วกันเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโดยในเรื่องผมก็ไม่ได้อ่านแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยนะครับผมถ้าใครอยากจะ อ่านหรืออยากจะ เสพในเรื่องก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมมีอยู่ใน Steam เป็นเกมที่ฟรีเนาะ จึ๊บนี่อันนี้ปั่นปั่นจักรทอผ้าใช่ไหม ใช่อันนี้มีอะไรไหมไม่มี จึ๊บจึ๊บจึ๊บโดยอาวุธของเราก็จะเป็นเข็มไหมใช่ไหมเข็ม เอาไว้แบบเอาไว้เย็บอะเออเย็บทอผ้าอะไรอย่างงี้ฟึบฟึบฟึบนี่ ซึ่งมันก็สามารถที่จะตัดได้เหมือนกันนะครับผมนี่เห็นไหมตัดได้จึ๊บจึ๊บแต่ไม่รู้เราจะตัดทำไมเพราะเราจะไปไม่ได้แล้วก็การวิธีผ่านด่านก็คือให้เราจิ้มไปที่ไฟแล้วก็จิ้มไปที่เอ่อเจ้าตัวโคมไฟโง่ๆอันนี้นะครับผมแต่ว่าผมว่ามันน่ารักดีเนาะโอเคจึ๊บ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 โอเค ง่ายดายแต่ว่าก่อนไป ด้วยความที่ผมเล่นมาหลายหลายหลายทีแล้วผมก็รู้ว่าตรงไหนมีอะไรบ้างเนาะนี่โอ้โห ถามว่าหลอนไหมก็ เออเล่นตอนแรกผมผมก็ไม่หลอนนะผมก็ไม่ได้ดูใครมานะจึ๊บจึ๊บ ซึ่งแต่เกมนี้มันก็เป็นเกมเก่าแล้วด้วยอาจจะเคยดูแต่ว่าก็อาจจะเมื่อนานมาแล้วนะ อันนี้จากตัวนี้ปึ๊บไปตัวนั้นโอเค แมงมุมวันนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะจิ๊บจิ๊บเนี่ยจิ้มจิ้มจิ้ม นี่จิ้ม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 แกงโอเคเราไปเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอตรงนี้แหละเสียเวลาสุดๆแล้วปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคโอ้โห แล้วตรงนี้มันก็คือมันรอมันรอมันคือมันมันจะนานมันก็นานตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะรีบวิ่งไปเลยแล้วกันปึ๊บกดชิปเพื่อวิ่ง ปึ๊บปึ๊บแล้วก็สามารถกด control เพื่อนั่งได้นะครับผมเพื่อเป็นการ sneak sneak mode เนาะ stealth mode นั่นแหละ ชึบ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 อ่านอ๋อไม่อ่าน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 ขี้เกียจ ชึบ ชึบเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมอยากที่จะทำคลิปให้กระชับแล้วก็ คือหนึ่งเลยคือมันจะตัดง่ายแล้วก็มันจะอัปโหลดลงง่ายนะ <laughs> นี่ตูมาเล่นเกมผีจริงไหมนะโอ้โหตรงนี้แหละมันละทีนี้ มา เจ้าผีร้ายชึบชึบชึบหวัดดี มันจะมันจะมาไม่ได้นะคุณผู้ชมมันจะติดมันจะติดเส้นได้ ชึบทางนี้ใช่ไหมไม่ใช่ เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดเราจะต้องมาตรงนี้แล้วเราก็ตัดมันลงไป ผีน่าจะตามหลังผมมาหรือเปล่า ใช่มันตามหลังผมมาแหละแต่ว่าตรงไหนสักโอ้นั่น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  ได้จริงด้วยโอเคงั้นไปแล้วนะเจ้าผีบ๊ายบาย เออเออเออ holy shit โอ้กว่าจะตัดได้ไปแล้วบ๊ายบายโอ้ย อันนี้คือไม่ได้โดนผีตีนะคุณผู้ชมผมล่วง ล่วงลงมาจากชั้นสอง โอเคหวังว่ามันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว โอเควิธีการเล่นก็ง่ายๆชึบ ชึบดอโอเค ชึบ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  ลอยได้จากด้านบนได้ไหม ได้ไหม เข้าหรือเปล่าไม่เข้าแย่ละ ชึบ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  โอเคผ่านโอ้ยมันไล่หลังผมมาแล้วไฟแดงโอ้โห น่าเกลียดน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเรา จุกจุกเล่นกับมันสักหน่อยแล้วกันมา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 ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มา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  จุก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  bye bye จุบโอเคโอ้ล่วงมาทางไหนเลยเนี่ย คือตามพล็อตพล็อตของเรื่องเราต้องลงมาตรงนี้นะคุณผู้ชม โอเคอันนี้ก็จะเป็นเตียงเรานะครับผมโอ้ my room ห้องของฉัน มันช่างเป็นฝันร้ายที่เหมือนจริงซะเหลือเกิน โอเค มาตรงนี้ปุ๊บให้เรากดดูตรงนี้แล้วก็ไปกดดูตรงนี้ปุ๊บก็หมดแล้ว เออผมจะรีบไปเลยแล้วกันชึบชึบตรงนี้ โอเคโอ้สว่างเหลือเกิน ชึบ โอ้อันนี้ไงเจ้าโคมไฟ แต่ว่าประเด็นคือตรงนี้เราไม่มีโคมไฟดังนั้นเราก็ต้องหาโคมไฟมาแปะชึบโดยการทำแบบนี้ ชึบ โอ้เจ้าตุ๊กตาตัวนี้มันช่างเหมือนกับโคมไฟที่ฉันเจอซะเหลือเกิน อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับผมชึบ ชึบโอเค โอเค ชึบ ชึบโอเค ได้ยังยังไม่ได้ชึบ ชึบโอเค ทีนี้ก็รอครับคุณผู้ชม เอ่อเรามาสำรวจกันสักนิดละกันอันนี้ ไม่มีอะไรโอเค นี่เป็นตลับเหมือนเป็นตลับวางอะไรสักอย่างเนาะ วางการ์ดเหรอ นี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ เป็นเหมือนภาพออกแบบภาพวาดออกแบบอะไรเฉยๆไม่มีอะไรเนาะไปเลยแล้วกัน โอ้ โอ้ติด โอเคทีนี้แหละประตูเปิดโอเคประตูเปิดแล้วเรารีบวิ่งเข้าไปเลยแล้วกันเดี๋ยวมันจะปิดอัดหน้าผมอีกรอบ โอเค อันนี้เขาก็จะพยายามสอนให้เรา stealth mode เนาะแต่ว่าด้วยความที่ผม speedrun มาแล้วผมก็รู้แล้วว่ามันเล่นยังไงเนาะ มันนี่เลยจะปีศาจร้ายมาตรงนี้ เห็นฉันหรือยัง นี่ไม่ต้องมา โอเคมันมาแล้ว มันมาตรงไหนเอ่ย จึ๊บงั้นเราก็งั้นเราก็ มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาเร็ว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  มาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อยทุกคน เฮ้ยมานี่โว้ยอยู่นี่ โอ้ย เออมานี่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 มาเร็ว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  ฮึบ สอดเข้าสอดเข้าตรงนี้ มันตามมาไหมตามมา โอ้มันไม่ตามมา จึ๊บงั้นเราต้องมาอย่างนี้ก่อน เฮ้ยมานี่ดิ ไม่ใช่ตรงนี้สิ โอ้ยนอ เดินไปเลยแล้วกัน จึ๊บจึ๊บ เฮ้ยมันก็ยังหาเราอยู่เนาะ จริงๆถ้าให้พูดกันตามตรงมันก็ไม่ต้องจุกอะไรมากหรอกเนาะเพราะว่า เอ ไอ มันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น ทีเราไปเลยแล้วกัน ตรงนี้มีอะไรไหมมี secret อะไรไหมไม่รู้ละมันเดินตามเข้ามาแล้วเมื่อกี้ จึ๊บแต่ว่าตรงนี้มี secret อยู่นั่นก็คือตรงนี้นั่นเองชึบโอเค มันก็จะเป็นห้องเหมือนกับห้องอะไรสักอย่างปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันมีตัวอะไรตามมา โอเคอันนี้ ก็เป็นในเรื่องเนาะแต่เราจะไม่อ่านเราขี้เกียจ อันนี้มีอะไรอีกไหมมีไหมเนาะอ๋อนี่เป็นตุ๊กตา อันนี้ก็เป็นหน้ากาก ที่ จะหลอนก็หลอนจะเท่ก็เท่มั้งไม่รู้ โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วเราไปเลยแล้วกันก่อนออกก็ เย็บเย็บคืนให้เขาหน่อย โอเคไปเลยแล้วกัน รู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนั้นมันจะตามเรามาด้วยใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด อ่ามันไม่ตามแฮะโง่กว่าที่คิด ผมเคยเล่นอยู่รอบนึงแล้วมันตามมาเนาะมันมันแบบมันเดินเดินตามเข้ามาเลย แต่ว่าไม่ตามมาก็ดีแล้ว จึ๊บ จึ๊บจึ๊บตรงนั้นสิ จึ๊บไปตรงนั้นโอเค จึ๊บวิ่งจึ๊บ จึ๊บ speedrun จึ๊บทำเวลาหน่อย ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีจึ๊บ ขึ้นไปด้านบน จึ๊บมาอย่างนี้แล้วก็ร้อยได้จึ๊บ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 ไม่ใช่ร้อยได้สิ เรียกว่าอะไรเย็บผ้าเออถักผ้า จึ๊บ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 โอเคเรียบร้อย ตรงนี้มาตรงเอ้ยอันนี้ต้องตัดตรงนี้ก่อนจึ๊บแล้วเอาตรงนี้ เชื่อมกับตรงนี้โอเคเราจะขึ้นมาอย่างนี้ได้ วิ่งไปเลย จึ๊บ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 แล้วก็ตรงนี้ เอากับตรงนั้นโอเค โอ้เหมือนจะจบแล้วแฮะ โอเค จึ๊บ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 โอเคเรียบร้อย ไปสู่ประตูแห่งวาฮาร่า โอเค จบเรียบร้อยครับคุณผู้ชม ถือว่าก็กลับมา บอกให้รู้ว่าผมยังไม่หายไปไหนนะครับผม ผมก็ยังอยู่นั่นแหละแค่งานมันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ช่วงนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรดีเนาะ ก็คือ Roblox มันใช่ Roblox มันทำได้เรื่อยๆแหละ แต่ว่า เออมันก็ผมยังไม่เรียกว่ายังไม่มีอารมณ์ดีกว่าที่จะอัด อัดนะครับผม ก็ ไว้ผมมีอารมณ์เดี๋ยวผมก็จะกลับไปอัดนะครับผม ซึ่งช่วงนี้ผมก็พยายามหาเกมอื่นเล่นๆลง cast ในช่องนะครับผม แต่ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปอย่างผมด้วยนะครับผม โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ